วันนี้นะคะ อากาศตอนเย็นกำลังสบาย จะพาปลูกผักชีนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นอยากโชว์อันนี้ค่ะ เล็บครุฑด่างค่ะ น้องชอบแดดร่มรำไรนะคะ น้องสวยนะคะ แต่ว่าเข้าขั้นตอนเลยค่ะ เริ่มเลยนะคะ นี่จะลองเพาะใส่กระถางดู กระถางเล็กๆ ดินของเราเป็นดินปลูกผสมเองนะคะ แล้วก็เนี่ยเลยค่ะ เริ่มจากนะคะ ผักชีนะคะ เราก็จะบ่มก่อน <laughs> บ่มใส่สำคัญนิดนึง เนี่ยบ่มไว้3วันนะคะ การเพาะผักชียังไงให้มันงอกเร็ว ก็คือเราก็เอามาใส่กล่องเป็นเนี่ยค่ะ กล่องแล้วก็แช่น้ำไว้1คืน จากนั้นก็มาบ่มกับทิชชู่ แล้วก็ปิดฝาอันนี้นะคะ แล้วก็บ่มไว้3วันค่ะ เป็นการอบเขานะคะ เดี๋ยวเนี่ยค่ะ 3วันรากก็ออกแล้วนะคะ นี่เลย นี่เลย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ใครบอกว่าปลูกผักชียาก ไม่ใช่นะคะ อันนี้หน้าหนาวเพราะอะไรก็ขึ้นค่ะ ผักชีก็ขึ้นง่าย ดูรากเขานะคะ สมบูรณ์มากเลยค่ะ สมบูรณ์ไหมคะคุณผู้ชม ยาวไปนิดนึงค่ะ พอดีลืมปลูก วันนี้ก็เลยแบบ เลิกหามยามดีค่ะ 3วันแล้วปลูกค่ะ ด้วยการโรยลงไปนะคะ เดี๋ยว โรยลงไปแล้วนะคะ คุณผู้ชม ลงไปแล้วค่ะ โรยบางๆนะคะ โรยลงไปเลยค่ะ โรยลงไปเลยค่ะ ค่ะ โรยเร็วๆนะคะ <laughs> ลมมาแล้วค่ะ บัวใหญ่หนาวค่ะ หนาวมาก โรยเร็วๆค่ะ <laughs> คุณผู้ชมจะดู โรยลงไปค่ะ ไม่ต้องหนามาก ไม่ต้องหนามาก พอละ พอละค่ะ พอละค่ะ อันนี้ อีกกระถางหนึ่งค่ะ เดี๋ยวให้ ช่วงนี้ก็ชม ผักเคลไปก่อน เดี๋ยวจะโรยให้ครบ ก็นี่ก็ จะโรยไว้ คือแบบว่าจะลองใส่กระถางดู ว่ามันเกิดไหม จากเอาลงดินแล้วมันโตช้าค่ะ โตช้ามากเลย เดี๋ยวเราจะโรยให้ครบนะคะ เนี่ย แล้วอีก เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูว่ามันโตยังไงนะคะ ตอนนี้แบบ เริ่มแบบ ค่ำๆนะคะ ก็ โรยไป <laughs> มีเพื่อนมาเยี่ยมค่ะ โรยเสร็จแล้วนะคะ คุณผู้ชม แล้วเราก็จะเป็นแบบ กดลงไปค่ะ เราจะใช้มือกด ลง กดผักชีให้รากมันลงไปนะคะ กดลงไป แล้วก็ อย่ากดแรงนะคะ คุณผู้ชม <laughs> เพราะว่าถ้ากดแรงน่ะรากมันจะขาดค่ะคุณผู้ชม ก็เอาดินเนี่ย กลบทับนิดนึงโอ๊ย ลืมค่ะคุณผู้ชม
รดน้ำทำไม
โอ้ยลืมค่ะคุณผู้ชม เลยบางๆนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เราจะปลูกแบบบ้านนอกบ้านนอกสบายๆมีอะไรก็ใส่ลงไปค่ะ จะได้รู้ว่ามันโตไหมอย่ากดแรงค่ะ กดเบาๆนะคะ โรยบางๆค่ะ โรยให้รากเขาติดนะคะ โรยเนี่ยค่ะโรยบางๆกดแรงค่ะคุณผู้ชมคะกดเบาๆค่ะ นี่เลยค่ะคุณผู้ชม เป็นยังไงคะ โรยบางๆนะคะ เดี๋ยวไม่กี่วันน้องก็จะโตแล้วค่ะ โตเร็วนะคะเนี่ย
อันนี้คือขี้งัวนะคะขี้งัว ขี้งัวค่ะ
ขี้วัวค่ะคุณผู้ชม โอ้ my god นี่ค่ะ เสร็จแล้ว อันนี้โชว์ หัวไชเท้าไควาเละเพาะไว้
ลูกค้า
อุ๊ย ลูกค้ามาค่ะ